โอ้จ่อลงไปอีกนะครับ ชั้นหนึ่งครับ มาดูฮิโน่ครับ น่าจะวางหัวใหม่มาครับคันนี้ เพราะว่า ดูแชสซีนี่จะเลยหัวมานะครับ รถปีไม่ต่ำกว่า ปี39นะครับถ้าดูตามหัวนะ สัญลักษณ์นี้มันจะเป็น ช่วงเปลี่ยนผ่านครับระหว่าง โลโก้เก่ากับโลโก้ใหม่นะครับ ปีสุดท้ายปี39ครับ โอ้คนขับก็สบายใจนะครับเนี่ย ป่วยห้างขับนะ โอ้ ใช้ดินเยอะครับ บ่อนี้ หน้างานตรงนี้นะครับก็เลยต้องเจาะลงไปอีกไม่รู้จะเอาดินตรงไหนแล้วนะครับ ก็คือหาดินยากครับแถวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเจาะที่ของตัวเองครับ ในการมาถม โอ้ พลังสโลครับ ใส่สโลอยู่นะครับนี่ ไปแล้วคันนี้มาต่อครับ หลงครับหลง ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวมาแล้วครับ รหัส SR นี่น่าจะเป็นรหัสหัวลากนะครับ ยูโรวันครับ เครื่องก็คงจะเป็น 6D16 ครับยอดฮิตของ ตัวนี้นะครับ 6D16 Turbo นะครับ ลมแรงอีกแล้วครับวันนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องแสงเลยครับวันนี้แดดแรงนะครับ แดดแรงลมก็แรงครับ มีแต่รุ่นเก่าๆครับบ่อนี้นะครับไม่มีรถใหม่เลย นะครับ ตักจนกว่าจะเต็มครับบ่อนี้นะครับเอายากแค่ไหนก็ต้องเอา นะครับ วันนี้ก็ใส่หมวกมานะครับไม่รู้ว่าเสียงมันจะชัดหรือเปล่านะครับวันนั้นเนี่ยใส่หมวกมาถ่ายคลิปครับ เสียงไม่ชัดนะครับเสียงเบาด้วยนะครับเพราะว่า หมวกบังครับ นี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องความแรงนี่ คนขับเพิ่มอีกประมาณ30แรงม้าครับ ขับ2คนด้วยนะคันนี้นะก็เลยแรงขึ้นไปอีกนะครับ โอ้มีหินด้วยนะครับ โคตรโหดครับ ฟันก็กุดนะครับกับ Kobelco นะครับรุ่น8นะครับซุปเปอร์นะครับ โอ้ขับสองคนมันแรงอย่างนี้นี่เอง โอ้ไปอย่างเดียวครับ มาดูล็อกครับล็อก210นะครับคันนี้ นี่ครับขูดควนออกเลยนะครับ กับพลัง ไฮดรอลิกนะครับ แรงกดก็ น่าอยู่ประมาณ20 ตันได้มั้งครับ แรงกดบูมนะครับ ก็แรงกระบอก อาร์ม แรงบุ้งกีก็ว่ากันไปครับเฉลี่ยกันนะครับ18 ตันอย่างเงี้ยครับ18 ตัน 7 ตัน16 ตันแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ว่าพอมันใช้งานร่วมกันเนี่ยมันก็จะแรงนะครับ มาดู คันนี้ขึ้นบ่อครับ กับ210แรงม้าครับน่าจะ 6 BG Turbo ครับปั๊มเล็กนะครับตัวนี้นะครับ 6BD ก็มีนะครับ 6BD Turbo ก็มีนะครับ ฝาเครื่องก็จะคล้ายๆกันครับ บางทีก็เดาๆไปครับพูดเดาๆไป ฝา 6BG กับ 6BD เนี่ยคล้ายกัน นะครับ ยิ่งเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยยิ่งคล้ายกันไปใหญ่เลยนะครับ เราก็ถ่ายอยู่มุมสูงนะครับวันนี้ โอ้ลมมาแรงมากครับ ถ้าไม่มีแอร์นี่เรียบร้อยนะครับนี่รถแต่ละคันนี่ร้อนขนาดนี้นะครับ ต้องไปทำแอร์มาดีๆนะครับรถจะเก่าแค่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่า แอร์ต้องเย็น <laughs> ไม่ไหวครับทุกวันนี้ ประเทศไทย ร้อนขึ้นเยอะ เริ่มจะถอยแล้วนะครับ เริ่มจะตักแล้วก็ถอยถอยมาเรื่อยครับ ถ้าเด็กตกนี่ไม่ต้องห่วงครับตายครับบ่อนี้ ค่อนข้าง ลึกครับ น่าจะประมาณ10 เมตรครับโดยรวมๆนะครับ โอ้มีแต่หินก้อนใหญ่ๆเลย มือถือก็ตกพื้นบ่อยครับ เหมือนกันสั่นจะเสียครับ มาดู FM 2K ครับ น่าจะ K13D ครับคันนี้ นะครับ น่าจะ226ครับหรือไม่ก็24นะครับไม่แน่ใจ นะครับ ถ้าเป็น FM 3M ก็ M14 ครับ240นะครับ คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ26นะครับ เนี่ยฮีโน่สัญลักษณ์ใหม่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รถน่าจะ ปี40อัพครับ 2540อัพอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับยาวมาก เบรกก็เป็นยุบ ก่อนจะเป็นลมล้วนนะครับ อันนี้ก็คือใช้ลม ไปดันน้ำมันนะครับ ก่อนที่จะเป็นเบรกแห้งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเก่าจริงๆนี่ก็จะเป็น เบรกน้ำมันล้วนนะครับ โอ้มีแต่หินเลยนะครับผม โอ้ ขูดควนออกเลยนะครับ รอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีได้ครับก็เฉลี่ยไป วันหนึ่ง8 ชั่วโมง ตีไปชั่วโมงละ 3-4 เที่ยวครับ ก็คูณ8ฝรั่งสโลว์เหมือนกันนี่ ดูอีกคันหนึ่งครับ คลิปเราก็จะเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะไม่มีการตัดต่อ นะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็น 6BG ครับ เทอร์โบ ปั๊มใหญ่นะครับ เป็นเครื่องหายากครับอีกตัวหนึ่ง นะครับของ Isuzu นะครับ หายากเพราะว่าคนเล่นเยอะครับ ถ้าเป็นฮิโน่ทุกวันนี้ JO8C JO8E นะครับหายาก นะครับ คือหมายความว่าการความหายากเนี่ยมันจะแย่งกันนะครับตลาด เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ JO8C แล้วราคามันจะสูงนะครับ มันจะต่างกับ JO7C ที่เป็น5สูบนะครับคนก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ JO7C JO7E คนก็จะไม่ค่อยเล่นราคามันก็เลยต่ำลงมานะครับ บางคนนะเขาอยากสุดนะครับสุดในรุ่นก็ JO8E ครับ เขาอยากได้6สูบไปเลยไม่ต้องมา5สูบเหมือนกักกักยังไงไม่รู้นะครับ ก็เขาก็จะใช้ เป็น6สูบนะครับมันก็เลยทำให้ราคามันดีดสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะทุกวันนี้ก็ Isuzu เนี่ยก็จะเป็น 6HK ครับหายากอยู่เหมือนกันไม่ได้หายากหรอกราคามันสูงครับ ก็จะมี26 24แล้วก็28ครับ28น่าจะเป็นเครื่องฮ่องกงนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเครื่องไทยเครื่องญี่ปุ่นไม่มีดอกนะครับ280เนี่ย 6HK อันนี้ก็น่าจะเป็น รถขุดก็น่าจะใช้ JO5E หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะ4สูบคอมมอนเร็วครับ ปั๊มก็ยังใช้คาวาซากินะครับ K3V เหมือนเดิมนะครับ เป็นปั๊มยอดฮิต K3V นี่ไม่ใช่ว่าจะมีน้อยเจนนะมีแบบ ย่อยๆไปอีกหลายนะครับ K3V รหัสหลักเป็น K3V จริงนะครับแต่ว่า ตัวท้ายมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันแยกย่อยไปหลายแบบนะครับ ผลิตให้ตามสเปค ที่ผู้ จ้างนะครับ เขาอยากได้แบบไหนก็ว่ากันไปครับท่อน้ำมัน ยังไงออกฝั่งไหนเข้าตรงไหนนะครับ ก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับเป็น OEM นะครับ อ่ะใกล้จะเต็มแล้วครับมาดูร็อกกี้ครับ240ครับ ถ้าเป็นล็อก แท้นะครับ <laughs> น่าจะล็อกแท้ครับอันนี้ ถ้าเป็นล็อกไม่แท้ก็เปลี่ยนหัวเปลี่ยนเครื่องมา